โอเคครับก็กรลาสวัสดีแฟนๆบล็อกสตา์ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้เราจะมาขึ้น700ถ้วยนะสำหรับเจ้าตัวเจเน็ตนั่นเองนะแน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยถ้าได้ลงก็สแสดงว่าได้ขึ้นนั่นแหละโอเคเล่นแบบสบายๆเลยนะคุณผู้ชมผมเล่นไบ,บประมาณสักสามสิบสีิบนาทีอะ่ะอืมแบบมีแพ้มีชนะบ้างตามปกติเลย แล้วก็ตัดมาเฉพาะอ่ะแมตท,ที่เราชนะนั่นเองนะพอจะเล่นดีอยู่นิดๆหน่อยๆนั่นเองนะ <IS> AS <C AST> โอเค <IS> AS <C AST> เดินตามเลยครับเจอแฟงไม่ต้องกลัวนะ <IS> AS <C AST> นอกจากส้นตีแล้วมันไม่มีอะไรหรอกโอ้นี่ไง เรียบร้อยอ่ารอเลยครับจังหวะนี้แฟงมาเก็บตายนะเอาไม่โดนนะไม่น่ารอดโดนเก็บลงไม่ก็สวยนะ อยู่ด้วยเรียบร้อยชิวจัดก็ยังเป็นตัวที่แรงอยู่นะสำหรับแจเน็ตได้เรว่าเอามาเล่นได้อยู่นะผู้ชมผมรู้อ่าสกิลมันค่อนข้างที่จะโกงอยู่การยิงของมันะค่อนข้างระยะไกลนะส่วนพลังดวงดาวที่ผมเลือกออกมาเนี่ยเป็นพลังดวงดาวที่ มันจะทําให้เวลาที่เราเล็งเนี่ยมันจะซูมซูมปุ๊บไวขึ้นนะเออซูมไวขึ้นนะอาง่ายง่ายมันจะทําให้เราเนี่ยเล็ง,เล,งเล็งได้ไกลนั่นเองนะเล็งได้ไกลแบบเร็วๆเลยโอเคปะนี้ครับอ่าเจอดิอ โคตด้าเลยโคตรเ้าเลยพวกเราพวกแบบกลัวที่ไหนนะโดนไม่โดนไว้ก่อนนะยิงยิงอย่างเดียวไอเงี้ยไปแล้วครับแฟง์ไม่ตายสกที ติดไปไหน <c oughs> โอ้นี่ไงนี่ไงเออ <c oughs> กว่าจะตายอย่าับไอ้ชีวเลย ต่อไปก็จะเป็นการจับมาก,กับานาหนี้คนไทยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะป่าป่า,า,าเจ็บหนักครับน่เดีย,ยววะฮต้องตาม,มอย่าปล่อยเหยื่อให้รอดนะ ไปยังแบบเหมือนเอาไอเอาไอช้ำเอาไอช้ำครับเปิดอันติดตามนะไม่น่านจะรอดละหมดทางไป Oh, he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside for what they gave him, a strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, we rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase. I don't want a place. I want to, so like so so to, so to be so so first. ที่เราว่าการจะเข้าไปไป,ประชิดฝ่าตรงข้ามเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข,ข้างง่ายนะถ้าถ้าถ้าไม่เจอพวกไอ้ตีดีตีในระยะกว้างน่าจะไหวทีเราว่าไหวเลยแหละย้อนนะแป๊บนี่ไถ้าเจอตัวตีเดียวแน้วไหวน่าจะไหวแจนเน็ตน่าจะชิวนะ แต่ถ้าเจอไอ้ตัวตีเดียวแต่ว่าเป็นตีกว้างเนี่ยอันนี้ก็น่าจะยากอยูอ่เพราะว่าอย่างเช่นบล็อกเนี่ยม,มันมีการระยะระยะค่อนข้างกว้างใช่ไหมถ้าผมวางอุปกรณ์เสริมปุ๊บเนี่ยแล้วมันยิงโดนปุ๊บเนี่ยมันยิงโดนอุปกรณ์เสริมปุ๊บอุปกรณ์เสริมเราพังแน่นอนนะพังไม่พอดีไม่ดีมันอาจจะโดนเราด้วยนั่นเองนะหลาจจะสวยนั่นเองนะ มาคือเล่นเนี่ยในกอนกลางที่จะเน้นกดดันฝ่ายตรนะอุปกรณ์เสริมเนี่ยผมใช้แบบคือไม่ได้เสียดายเลยนะช่างแม่งหมดช่างมันนะขอแค่กูได้เปรียกก็พอนั่นเองนะเรามีเครื่องรุนแรงก็ต้องใช้นะใช้สุดนะ โอ้นัหนี่คนไทยนี่แบบว่าเดินตามแบบตามติดเลยนะคือมึงกลับไม่ให้รอดนะมึงหนีไปไหนกูตามหมดนะ b ap, b ap. เลยปับปับเจอครับไม่รอดตายเป็นเกมทีคท่อนข้างบูนิดนึงนะท่านผู้ชม,มไม่บูไม่ได้นะคือ เล,แบบเล่นแบบเล่นแบบติ๋มติมเฟซเนี่ยเล่นมาเยอะแล้วนั่นเองนะคือเล่นแบบนั้นนะยังไงก็ได้ถ้วยง่ายๆนั่นเองนะอืมแบบไม่ไม่ต้องไปพยายามบวกมากอะไรอย่างเงั้นอ่ายังไงก็ขึ้นได้นั่นเองแต่แต่ถ้าเล่นแบบบวกบวกจ๋าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้อัตรุษมากกว่านั่นเองนะแบบเดินใส่ใส่อ่ะคือไม่ได้ยิงมากกว่าง่ายๆอืม มันได้ยิงมากกว่าครับเรียบร้อยนะดาเมจค่อนข้างแรงนะพอมีสายฟ้าเยอะก็ใครก็ได้นั่นแหละโอเคครับจังหวะน,นี้เรียบร้อยครับ <c oughs> <c oughs> เห็นหรือเปล่าคผู้จมยิงไม่โดนเลย <c oughs> โอเคก็คงประมาณนี้นะเจ็ดร ah. ้อยถ้วยและอ พอเจ0 0ร้อถ้วยปุ๊บผมก็ปิดคลิปเลยนั่นเองนะซึ่งมันหน่วงนิดนึงนะคุณผู้ชมอาดคลิปมานานนะดูดิกใช่ไหมมันหน่วงนิดนึงนะก็ก็กผมจะกดมาโอเคครับ gone, ก็ประมาณนี้นะ700้อถ้วยนั่นเองนะอ่ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนั่นเองนะปิดคลิปครับผม